สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเนาะเราก็มาถึงที่วัดป่าแอดมินบ่ได้ลงรถค่ะ แต่ว่าพ่อบุญธรรมเพิ่นลงรถนะคะแอดมินเจ็บท้องนะคะ พอดีเฮามาจากกาฬสินธุ์นะคะ ท่านผู้ชมมาถึงกับประมาณตอนห้าโมงนะคะพ่อบุญธรรมก็เลยเอ่อขับรถขึ้นมาที่วัดป่าบูรพานะคะเอ่อพอดีได้ยินว่าจังใดก็พ่อบุญธรรมเว้าให้แฟนคลับแฟนช่องเจ๊ตังฟังแหน่
ก็พอดี ก็ไปนั่งคุยกับพระอาจารย์เล่นๆกับ ก็มีแบบว่าญามาลงล่างไหม
ไป ไปกราบพระอาจารย์บอกเมื่อกี้
ไปกราบพระอาจารย์
ค่ะ
มีญามาลงล่าง
อืมว่าจังไดต่อ
เพิ่นก็บอกว่าเป็นเป็นเป็นแม่ยาศิลาทองนะครับ
ฮะ
เป็นยาศิลาทองเพิ่นเป็นในอดีตชาติเป็นเป็นพี่น้องกันใช่ไหมกับพระอาจารย์โต่งนี่ไหมพระอาจารย์นิรนามนี่นะครับ
อื ม อืม เพิ่นมาลงเมื่อกี้นี่บ่ค่ำเลยได้เพิ่นก็มาเข้าตอนค่ำแม่นบ่
บ่รู้ล่ะเพิ่นเป็นจังซี่เออ
ลงล่างผู้หญิงคือผู้ชาย
แม่ยิ่งแม่ยิ่งแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ทายเอาหนาหยังบ่จะจะทายหนายาเด้อแต่ว่าเพิ่นบอกให้เอาคลิปเสียงไปลงได้เพิ่นว่าในช่อง
อ๋อ
YouTube
ค่ะ
เพิ่นก็ยังทักเฮาโอ้มื้อนั้นช่องเจ้าว่าเอาคลิปเสียงไปลงเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็เลยยอมรับผมผมเอาไปลงอยู่ครับเออบ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอกเฮาก็มาซอยกันเฮ็ดกันสร้างเพิ่นว่าเพิ่นก็บ่ให้บ่
อืม โอ้ผู้เก่าน่ะบ่ผู้เก่าหั่นบ่
เออ ผู้เก่านั่นน่ะ
ผู้เคยมาแต่ก่อนหั่นไหม
แม่นผู้ใส่ชุด้ขาวนั่นน่ะ
โอ จำได้อยู่จำได้อยู่เอาผู้นั่นล่ะ
นั่นล่ะ
อ๋อที่ว่าเพิ่นว่าบ่ให้ทายนั่นล่ะ
เพิ่นก็ทัก เออเพิ่นบ่ให้ถ่ายหน้าแต่ว่าเอาคลิปเสียงเพิ่นลงได้อยู่เพิ่นบอก
อืม แล้วจะได้บัด
เดี๋ยวขออนุญาตเอาคลิปเสียงให้บ่เพิ่นเพิ่นก็บอก เพิ่นก็บ่ให้ตัวเลขโชคลาภหยังหรอกครับเพิ่นก็แค่บอกว่าเพิ่นเป็นพี่น้องกันกับพระอาจารย์นิรนาม
ค่ะ
อดีตชาติ
ค่ะ
เพิ่นก็ดีใจเพิ่นได้มาอยู่วัดจังซี่มะเพิ่นได้มาหา
ชื่อวัดนะคะท่านผู้ชมวัดป่าบูระ
กำลังหลุดอ้า
ถ้านั่น
เอาไว้ฟังหนะครับกำหนดการเพิ่น
จะมายังไม่เห็นน้ำกันเนาะ
วันที่เท่าใดก็ครับ
ครับเอากลับน้ำกันครับ
บ่ไรก็บ่ได้ กำหนดการมันพระอาจารย์เพิ่นว่าจะแห่เนี่ย
ยังมีแต่เจ็ดเนาะ
โอ้ต้องต้อง
โอ้วันนี้สาม
ต้องมัน
ก็ครับ
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่านั่นได้ว่าแค่ล่างไม่แต่ว่าลูกจะบอกนี่ก็คือว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดหรอพ่อเพราะว่าแต่หลายช่องจะ
ครับ ครับ กันนัดบ่ครับ
ครับครับ
นัดกันเนาะครับที่ยี่สิบเอ็ดนาะครับเนาะ
ครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเด้อพ่อเด้อฝากฝากเอ่อบอกช่องไอ้ของพ่อหลายๆช่องเนี่ย
ครับ ครับครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้กำลังล่างล่างขึ้นมาคือว่านั่นเอ่อต้องลูกต้องไปเบิ่งอีกอยู่เพราะว่าต้องได้แก้ตรงไหนตรงไหน
ครับ ครับ
เพราะว่าก็คือว่าผ่านเราก็คือมื้อนั่นล่ะวันที่ยี่สิบเอ็ดนะพ่อ
ครับวันที่เอ็ดก็คอยกำกำหนดการบ่ครับ
ครับเอ่อกำหนดการนี้หมายถึงว่าจะผ่านเอ่อฝากผ่านช่องของพ่อนี่แหละของโยมพ่อนี่แหละ
ครับ ครับ
เออของโยมแม่ทุกช่องนั่นแหละ
ครับ
ว่าจะผ่านให้ที่ว่าสายบุญหรือผู้ใดที่มาร่วมงาน
ครับ
ว่าเวลานี้เฮ็ดอหย่างแน่ประมาณนี้
ครับ
อ่า
โอ้ยมอม
แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นให้ถ่ายได้อยู่บ่ครับถ่ายบรรยากาศถ่ายหยังสิไหมครับ
ได้ได้พ่อได้ ไทยไทยได้หนีได้ได้พ่อไทยรวด
ครับ
ถ้าจะไทยเห็นหน้าลูกก็พ่อละ
ครับครับครับ ให้ถ่ายบรรยากาศซื่อๆเนาะครับเนาะ
อืม ไปไปแม่ไปเบิ่งกันไป
พระอาจารย์เพิ่นก็อนุญาตให้ถ่ายบรรยากาศภายในวัดภายในหยังครับ
ครับครับอนุญาตพ่ออนุญาตท้ายรวดท้ายรวดพ่อท้ายรวด
ครับ ห้ามถ่ายเอาพระอาจารย์อย่างเดียวเนาะครับเนาะ เพิ่นแห่ครับมื้อนั้น ของปู
ครับเอ่อปูตาเดียวเนี่ยพ่อแต่ว่ายังช่องเป็นบวงสรวงบวงสรวงแล้วก็จะมี
ครับ อ๋อครับครับ
นั่งล่ำบวงสรวง
ครับครับ
แล้วก็ กระบวนนี่ก็ไปแห่พุ่นล่ะมาจากโรงเรียนพุ่นล่ะ
มีพวก
มีกองเหย้า
มีพวกร่างทรงมานำอยู่บ่ครับ
โอ้หลาย
หลายบ่ครับ
มีนั่นหลายจ้ะ
ครับครับ <laughs> พ่อได้ตัวเลขโชคลาภนี่เนาะครับเนาะ
เอ้าเดี๋ยวไปก็เห็นตัวทุกคน
ฮะ
ไปกี่เดือนน่ะ
ได้บ่ครับ
เอาเพิ่นเห็นอยู่นี่ละเมื่อนี่ เพิ่นช่องในพาลงอยู่ตัว
แม่นบ่ครับ
แต่บ่ได้ไปเบิ่งนำเพิ่นดอก
ผมก็เพิ่งมาจากกาฬสินธุ์เนี่ยผมมาฮอดผมก็แวะมาเลย ครับ ผมผมกลับได้สองมื้อละ
ช่องช่องช่องนี้ยังก่อนลุง หลายช่องอยู่ตัวเพิ่นลงกันที่ว่า
มงคลโชคกล้านั่นสิบ่ครับ
ตัวเลขกันตัวเลขอยู่หม่องกันพันโค้งพันยังไง
โอ้ตรงโพดนี่บ่ครับ
แม่นหม่องแท่นบูชาเหรอ
อ๋อครับเพิ่นเพิ่นเห็นตรงไหนนอนเนี่ย
ลูกก็บ่เห็นคือกันนี่เห็นแต่เพิ่นทายกันแต่ว่าลูกก็
บ่ครับ ครับ
บ่รู้ว่าตัวเลขตัวไหนประมาณนี้เรื่อง
เพิ่นบ่ได้ว่าให้พระอาจารย์ฟังบ่ครับ
ลูกก็รับร่วมเนาะพอเนาะ
เมาอยู่
ครับ
เมาอยู่แต่ว่า
บ่ได้บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
อ๋อ
เบิ่งน้ำเพิ่นนะ
บ่ได้ไปเบิ่ง
ครับ
บ่ได้ไป
รับรองว่าลูกบ่มูสาแน่นอนนะเรื่องจริงว่า
ครับครับครับ
ลูกบ่รู้อีหลีบ่ได้ไปเบิ่งน้ำเพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นลง
โอ้แสดงว่าเพิ่นเห็นอยู่ใน
ลงช่องอิหยังช่อง YouTube หลายช่องอยู่ที่เพิ่นไป
จอมปลวกบ่ครับ เป็นจอมปลวกก็ว่าเป็นหยังก็ไว้ขี้กระเดือน เป็นเห็นอยู่สักครับ
เพราะว่าลูกพูดถึงว่าเดี๋ยวไปนี่เลยที่ว่าไปกี่เดือนหมายถึงว่าอยู่โพ้นว่า
ครับ
แต่ตัวเลขนี่คิดว่าที่อยู่แถวข้างหน้าพุ่นล่ะที่เพิ่นเห็น
อ๋อครับครับ แต่ว่าเพิ่นเห็นอยู่เนาะครับเนาะ
ครับช่องอิหยังไอ้มานี่กับช่อง
รัดมานี่เนี่ยบ่ครับ
หลายช่องอยู่ตัว
บ่ครับเพิ่นเข้ามาเมื่อเช้าบ่
ที่หาช่อง เพิ่นก็มาอยู่นี่มันมือมันเว้นอยู่ว่า
ครับ โอ้เพิ่นเห็นตัวเลขอยู่เนาะครับเนาะ
ผมอยากให้เบิ่งมัน น่ะครับครับ เบิ่งไปเบิ่งพ่อพาเราไปเบิ่งน่ะ เอาไปเบิ่งไปกินกันมันหลายน่ะมันเอา
บ้านอยู่ใกล้ๆบ่ครับ บ้านอยู่ใกล้ๆนี่บ่
เลือก
<laughs> บ่ครับ
อยู่ไกลอยู่ครับ
อ๋อ
เลยมันดุงอยู่ทางหุ่นนะครับ แต่เคยเข้ามาบ่
บอกผมมาแต่ว่าผมกลับไปสองสามมื้อผมเพิ่งกลับมา ผมก็เข้ามาสามสี่รอบแล้วครับ เบิ่งไปเบิ่งตัวเลขกันนะเพิ่นว่าเห็นอยู่อันนะ
ลองเบิ่งใช้บรรยากาศมันไปเลย
ท่านผู้ชมครับก็มีหลายๆช่องนะครับเพิ่นว่าเห็นตัวเลขอยู่แท่นนะครับแท่นบวงสรวงนะครับเดี๋ยวผมก็บ่รู้ว่าเพิ่นตรงไหนจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งเนาะครับเนาะแท่นบูชาบวงสรวง เห็นตรงไหนเนาะมันตรงนี้วะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวส่องท่านผู้ชมเบิ่งเด้อครับเด้อมีเลขตัวใดเนี่ยนะครับเนาะท่านผู้ชมก็มองเอาเด้อครับเด้อตอนนี้ตัวเลขก็ใช่เนาะนี่เนาะเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมเพิ่นมาเห็นอยู่แถวๆนี่แหละครับโอ้ยสมาหอมแท้เนาะหอมหอมโทษเด้อครับเด้อเห็นเด็กเจ็ดนี่วะครับท่านผู้ชมมันว่าเห็นตัวเลขโชคลาภอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับตรงแท่นพระหมู่บูชาอาจารย์มันก็บอกมาเพิ่นเห็นหลายคนอยู่ครับวันนี้ครับอ๋อท่านผู้ชมเห็นแล้วครับตัวเลขครับนี่นะครับท่านผู้ชมเห็นแล้วนี่เด้อท่านผู้ชมเดี๋ยวนะครับ เลขเลขแปดแปดศูนย์นะครับท่านผู้ชม แปดแปดศูนย์นะครับเด้อ อ้าวถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็จดไว้ด้วยครับ จดไว้เป็นแนวทางนะครับเด้อ ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกสี่นะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขของวัดพระอาจารย์นิรนามนะครับเด้อ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาจากกาฬสินธุ์ก็เลยเมื่อแวะกราบไหว้พระอาจารย์นะครับเนาะ ก็ขอให้ตัวเลข แปดแปดศูนย์ให้เป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่หนึ่ง เมษายนสองห้าหกสี่นะครับ
นั่นเห็นไหมพิธีล่าเพิ่นบัตรผู้ชายให้อ่าน
อ๋อพิธีลาอ๋ออ๋อ
อ่าให้เรียนเรียงเสียงประสานให้แนวซะ
อ๋อได้ได้ได้
เออสิได้ถ่ายเอกสาร
ตอนนั้นเนาะพิธีลาเนาะ
จ้ะ
เราจะไปเขียนนั่น เขียนอะไรเพิ่มลงไป
ให้เป็นตัวพิมพ์มาสั่น
ครับครับครับเอาเอา ครับครับ
เฮ้ยเราคะนิ่งคักเนาะ
ว่าลูกต้องอ่าได้ไป
ฮอดบ้านไปแล้วพ่อ
ได้ไปใส่ตองอยู่นะ
โอ้จ้ะจ้ะ
ใส่ตองมันถูกอยู่
เอาตามนั่นจ้า
โอ้ย ปูมาแล้ว บ่
อาที่เป็นย่าครับ
ยาบ่
การที่ไทยยาบ่บ่เอา
ครับครับ
จ้าจ้า
เห็นหน้า
โอ้
เอาลงนะเอาลง
โอ้
มันบัวท่านเลยนั่นใช่
โอ้ครับครับโอ้ยโทษด้วยยา
พิธีล่าล่ะเป็นพิธีเด้อ
ครับ
ตามนั่น
เอ่อเรือ
เพิ่นมาจากเพิ่นก็คุยกับพระอาจารย์ซื่อติ
ถวายคำลา
ฮะ
ถวายคำลาเนาะ
พิธีลา
พิธีลาแล้วก็เป็นหน้าจบพิธีอ๋อ
จ้า
เป็นอันว่าจบพิธีอ๋อ
จ้ารับทราบแล้วพ่อ จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
เอาของของพ่อของแม่เราดิ นี่หรอเป็น
จ้าไอ้แก้วแจ้งให้เรา แม่ก็ให้บาทนี้
ที่แม่นยามาก
ยา ยามากครับ
โอ้ยเนาะแม่เอ้ยคือดีใจจังเนาะ
ยามาก
ดีใจแห้งบ่
จ้าจ้าจ้าหล่ะแม่เอ้ย
เดี๋ยวใบโอเลียนเปอร์เซ็นต์เดียว
โอ้น่าดีใจแห้งน้ำแม่ก็ได้เอาเอา ไปตามปรารถนาน่ะ
ดีใจพระอาจารย์รับปากนี่
บ่ถึง
อืม
ขันน้ำเราดีใจตรงนี้น้ำ
ครับครับ
ทั้งขันทั้งทั้งลูกไปเหยียบน้ำ
ก็ก็นั่นแหละครับก็รอรออันนั้นเสร็จแล้วก็
มานี่ล่ะ
ก็ค่อยไปแค่เดียวก็ได้
จะมากันสิมาหาข่อยอยู่หรอกคือ
ไปเบิ่งนำ
มึงจะได้ขี่ไปหาดอกเว้ย
ก็ได้
ไว้กันไป
ล่ากันแล้วที่น้ำมันเนาะ
ลูก ครับครับ
เอาล่าอีกรอบก่อน
ครับครับขอให้เจริญเจริญเด้อ
ถึงกันน้อยสองอยู่
ไอ้ใส่ไว้ดีๆนี่ล่ะมันนี่ตกรถดิ
ฮะ
ว่านั่นของพ่อกับแม่เรา
โอ้เราเดี๋ยว
โอ้
มามาเลย
มัดมือมัดปาก
มาเลยเดี๋ยวไอ้ของก็ แกถือว่าได้
พระบรรดาดีใจหลายหลายเจ้าค่ะ
แม่นแม่น
ดีใจหลวงพี่ยังใน
เมื่อลูก รับรู้ได้เนาะรับรู้รู้ได้เนาะ
ยังยินดี ได้รับรู้ได้ในสิ่งที่ผ่านมา ก็ให้หลวงพี่เจริญเด้อเจ้าค่ะ พระมารดาดีใจหลาย ขอเพิ่งใบบุญ
ได้ก็แม่ได้
เจียยำความวิบากกรรม
ได้ เดี๋ยวมันผ่านมาครับเดี๋ยวมันผ่านไปเนาะแม่เนาะ ว่าการต้นหนาเริ่มหนา
ขอเพิ่งใบบุญ ผู้ขากับมัน อยู่น้ำหลานนี้ ขอบารมีท่าน
ลูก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 ว่าแพงแม่แพงลูกให้เลย
ซอยเกื้อหนุน
ว่าจังได๋ล่ะ ลูกให้ได้สิ่งที่ลูกให้ได้ให้ได้ว่า ให้บ่ได้คือชีวิตลูกของลูกเด้อลูกยังสิสร้างสร้างบารมีไปต่ออยู่เนาะ แต่ว่าสิ่งที่ลูกให้ได้ลูกให้ได้
ตอนนี้ลูก ผู้ขาก็ รู้สึกปลาบปลื้มหัวใจ เป็นอย่างยิ่งนะเจ้าค่ะ
แม่สบายใจโลด ลูกอ่าอ่าสัจสัจจะคือสัจจะ
ตาก็ว่าท่านก็คือสิรู้ ว่าความจริง ในอดีตชาติ เคยมีความสัมพันธ์ เลือดสาย คือสิบ่ถิ่มเนาะเจ้าค่ะ
อ่ามือพิธีนั่นหลังจากมือพิธีนั่นลูกลูกเอ่อคิดว่าลูกจะรู้รู้หลายกว่านี้อยู่ หลังจากที่ว่ามือว่าเฮ็ดพิธีแล้ว จะจะเห็นหลายหรือรู้หลายกว่านี้ลูกมีความเชื่อแบบนั้น
แม่นเจ้าค่ะ
เพราะว่ารอแค่เวลาซื่อๆลูกซอยเต็มที่แล้วแม่เอ้ย
ในมื้อนั้น โยมแม่อยากขอ ให้ถวาย
หน้าสีบ่แม่
ถวายผ้าให้ผู้ข้าแหน่เจ้าค่ะ
ไว้ผ่า
ผู้ข้าสิรำถวาย ท่านปู่ตาเดียว
อืม ได้แม่ได้ได้ได้ ทำได้แม่เด้อ
ทำได้เด้อเจ้าค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ขอถวายให้ท่าน
ใส่ชุดขาวล่ำเนาะแม่เนาะ
ปู่เจ้าค่ะ
อ่าอ่าได้ตัวแม่ได้ได้ แล้วลูกจะ หาเออบ่หาหรอกเดี๋ยวจะปรึกษาว่าเวลาเวลาเท่าใดเท่าใดเนาะ เพราะว่าสิได้หาเวลาให้ได้ถูก เพลงเพลงนี่เอาเพลงอย่างน้อแม่
เดินถวาย
แม่เอาเพลงก่อนนะ
ท่านเจ้าปู่ศรีสุโธ
พ่อจับซอยเด้อ เออ
องครักษ์ท่านรู้นะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
มารำถวาย
เอาไปดิบ่เพลงมัน
เป็นเป็นยังไง
โอ้ยลูกก็บ่จักชื่อเนาะ
องครักษ์
เพลงชื่อเพลงก็ได้บ่รู้จักชื่อแต่ทำนองพอรู้จักอยู่
อ๋อเป็นร่างของยาเนาะครับ
แต่นั่นเพราะว่าตอนนี้คุณแห่เพิ่นก็ล่ำอยู่ชื่อเพลงแบบเนี้ย
เป็นยาศิลาทอง
แต่บ่รู้จักชื่อเพลงชื่อเพลงหยัง ที่นั่นนั่นไอ้นาค
ถวายองค์
ตอน
นั่นเนาะ
นาคา
ตอนย่ำล่ำถวายอยู่ คำชะโนดครับย่ำย่ำมันล่ำ
อ่าเหมือนกันนั่นแหละที่ว่าล่ำย่ำล่ำบวงสรวงน่ะ
ยาศิลาทอง
นั่นแหละ
อ๋อเป็น
ไอ้ชื่อเพลงบ่รู้จักเนาะแต่ทำนองนั่นว่า
เออ
ทำนองเดียวกันกับ
เดี๋ยวเรากดหาในนั่น
เดียวกัน เอามา
บ่รู้ชื่อเพลง
ของผู้ที่ผู้ที่โทษนะ
อ่าเอานั่นน่ะตามที่ลูกว่านะแม่
อืมค่ะป้า
เอาละเด้อ
ค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะเดี๋ยวแอดมินก็สิ กลับบ้านได้ป่ะนี่ กลับบ้านพักค่ะบ่แม่นบ้านเจ้าของบ้านพักเจ้าของนี่อยู่ไอ้ อุดรนี่แหละค่ะอยู่อำเภอพิบูลรักษ์นะคะได้ เช่าห้องไว้เนาะแอดมินก็สิไปห้องพักนะคะ อาบน้ำ อาบน้ำเก็บเสื้อผ้า หาเตรียมเอ่อเสื้อผ้าไว้มื้ออื่นก็สิออกหาตัวเลขโชคลาภให้ท่านผู้ชมแฟนคลับแต่เช้านะคะก็บ่รู้ว่าจะให้แอดมินไปตามไสก่อนคันไผคิดว่าจะให้แอดมินไปตามตัวเลขโชคลาภอยู่ไสกะ ซอยคอมเมนต์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม แอดมินก็กลับไปบ้านหลายมื้ออยู่เด้อค่ะจักมื้อหื้อพ่อบุญธรรมเข้าไป
สามคืนสามมื้อ
ไปนอนอยู่บ้านสามคืนค่ะท่านผู้ชมไปเก็บไปกวาดบ้านเนาะกะยังบ่สะอาดคักดอกแต่ว่าก็ได้กลับมาแล้วย่านท่านผู้ชมอยากได้ตัวเลขโชคลาภแหมก็เลยกลับมานะคะ มาตามหาตัวเลขโชคลาภในงวดนี้นะคะสำหรับงวดที่แล้วก็มีคนโชคดีไปหลายนะคะสำหรับตัวเลข ก็มีหลายสำนักที่เขานะคะ มีของอาจารย์ชัยยามีของเจแขกแล้วก็มีของเอ่อ น้องอีหยังก็
ปลายข้าว
ปลายข้าวแล้วก็มีของพอดีก็
ใครน้ออีกคน
อืมเจ๊ตังจำไม่ได้แล้วเนี่ย
ที่จำได้ก็อาจารย์ชัยยา
นะคะ อืมแมน
น้องปลายข้าว เจ๊เต้นรถ
เออแมนแมนเจเต็นรถนะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมรอติดตามด้วยค่ะเดี๋ยวมื้ออื่นบ่รู้ว่าจะมีแผนไปไสนะคะ กะสิอยู่บ่ห่างไกลจากแถวนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านเด้อท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ สำหรับอาจารย์ชัยยานะคะแอดมินก็คิดว่าสิตามตัวเลขโชคลาภมาให้ได้โอ้ยลืมนี่เดมองนี่ดิที่เฮามากินไอ้ เอ่อลาบแหมป้าสัวนี่แหม
อ๋อ
ป้าสัว
ปัสสาวะเลขร้อยนี่เนาะ
เอ อ เลข
ปัสสาวะเลขร้อยมาก
เลขของป้าสัวนี่เลขร้อยมานี่ เพิ่นกะเออตัวเลขเข่าแหมเพิ่นกะว่าเพิ่นมักตัวนี้เนาะแม่นบ่พ่อบุญธรรม
แม่ป้าแล้วปิดร้าน แม่น
โอ้ยนะคะท่านผู้ชม
โอ้เพิ่นก็ปิดร้าน
โอ้ยมันค่ำเลยเนาะเพิ่นก็บ่เปิดตัวเนาะ อ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามให้น้ำเด้อผู้ใดอยาก เอ่อ ติดตามนะคะก็ฝากติดตามเพจเจ๊ตังคนผู้ไทยน้ำในเด้อค่ะ มีเพจเดียวเด้อค่ะท่านผู้ชมเพจอื่นเนี่ยก็จะเป็นเพจปลอมนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆเด้อค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ